สามีที่นอกใจถูกเปิดโปงโดยบังเอิญเมื่อภรรยาของเขาโพสต์ถามเคล็ดลับการทำความสะอาดบ้านบนโลกออนไลน์สามีของเธอมีความลับสกปรกซ่อนอยู่หรือเปล่าหญิงคนหนึ่งเผยว่าเธอจับได้ว่าสามีนอกใจหลังสังเกตเห็นข้าวของในบ้านหลายชิ้นเริ่มเปลี่ยนสีอย่างลึกลับของทุกอย่างในบ้านฉันกลายเป็นสีเขียวหมดเลยผู้ใช้ Reddit mioraa โพสต์ถามอย่างใสซื่อในกระทู้เคล็ดลับทำความสะอาดหวังว่าจะมีใครในชุมชนที่มีสมาชิกนับล้านคนช่วยให้คำแนะนำได้เธอเล่าว่าตอนแรกสังเกตเห็นขนแมวเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนจากนั้นพบว่าไม่เพียงแต่ขนแมวแต่ทั้งผ้าปูที่นอนเท้าโซฟาสายชาร์จโทรศัพท์และผนังบ้านก็เปลี่ยนสีเช่นกันในตอนแรกเธอคิดว่าอาจเป็นเพราะเชื้อราหรือผลิตภัณฑ์ซักผ้าแต่เมื่อทดสอบแล้วก็พบว่าสาเหตุไม่น่าจะมาจากสิ่งเหล่านี้ด้วยความสับสนเธอโพสต์ภาพสิ่งของที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวพร้อมเล่าปัญหาหวังว่ามีใครสักคนจะช่วยไขปริศนาได้ผู้ใช้ Reddit หลายคนแนะนำว่าอาจเกิดจากแมวไปคลุกกับวัสดุสีเขียวลึกลับเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นหรืออาจเป็นปัญหาสุขภาพก็เป็นได้เธอตามดูพฤติกรรมของแมวพาไปหาสัตวแพทย์พลิกเฟอร์นิเจอร์ตรวจระบบน้ำและแอร์เช็คเชื้อราเปลี่ยนชุดเครื่องนอนและแม้แต่ปรึกษาแพทย์แต่ก็ยังไร้คำตอบเธอสังเกตว่าของอนในห้องนอนเปลี่ยนเป็นสีเขียวมาตลอดหลายเดือนแต่ก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมฉันต้องหาสาเหตุให้ได้เธอยืนกรานพร้อมเดินหน้าสืบต่อท้ายที่สุดคำพูดเล่นขำๆจากผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งกลับกลายเป็นเบาะแสที่นำไปสู่ความจริงอันเจ็บปวดมีคนแนะนำว่าอาจเป็นเพราะกางเกงยีนโอเนวีรุ่นใหม่ที่ย้อมสีทุกอย่างอย่างไรก็ตามหญิงสาวรีบปฏิเสธทันทีโดยยืนยันว่าเธอและสามีไม่ได้ใส่กางเกงยีนเลยลองนึกดูสิถ้าการที่แมวเปลี่ยนเป็นสีเขียวคือวิธีที่คุณจับได้ว่าสามีแอบคบกับผู้หญิงที่ใส่กางเกงยีนโอเนวีมีคนคอมเมนต์หยอกไว้น่าเศร้าที่สถานการณ์สุดประหลาดนี้กลับเป็นเรื่องจริงไม่อยากจะพูดเลยนะแต่คุณเดาถูกแป๊ะเลยไม่อะไรตอบกลับเธอเล่าว่าตอนแรกหัวเราะแห้งๆแล้วลองเช็คบัญชีธนาคารร่วมเพื่อดูว่ามีการซื้อของจากโอเนวีหรือไม่เพราะรู้สึกแปลกใจหลังอ่านคอมเมนต์นั้นจริงๆฉันเริ่มสงสัยเรื่องการอกใจอยู่แล้วจากการที่เขาบอกต้องทำโอทีแบบกระทันหันหลายครั้งแถมพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปและเขาเคยนอกใจมาก่อนฉันเลยระแวงอยู่เสมอในขณะที่เธอจมอยู่กับความคิดเธอตัดสินใจตรวจโทรศัพท์ของสามีและพบข้อความอินสตาแกรมสุดวับหวามจากหากผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่กางเกงยีนซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วสรุปคือฉันใช้เวลาทั้งสัปดาห์อยู่บ้านพ่อแม่พร้อมกับแมวเธออัปเดตให้ผู้อ่านทราบโดยไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักเขาได้รับเอกสารฟ้องเรียบร้อยแล้วเธอทิ้งท้ายสั้นๆบทสรุปสุดท้ายของเธอคือคราบสีเขียวน่าจะเกิดจากสิ่งต่างๆรวมถึงแมวไปสัมผัสกับผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอนที่ดูเหมือนจะเคยเป็นที่พักพิงแสนสบายเกินไปสำหรับหญิงแปลกหน้าผู้สวมยีนราคาถูก